เสียงพิตะหวาน น่ารับประทาน
พี่บอก
นั่นละ
เออนั่น เอามา
ได้แล้วเดี๋ยว
เอามาไป นี่ โอ้สวย ป้าพี่น้องนี่เขามาเบิ่งหน่อไม้ป่าจ้ะ
มึงมามาซ่อมมึงหน่อใหม่ครับ
กำลังออกเลยเนาะ
นี่นี่ เมียน
สวยงาม นี่
หักเอาเลยเออปาดเอา โอ้ยข้างในงาม
ตัวนี้ยังไม่ทันออกเนาะ
ฮะ
นี่ตัวนี้ยังทันเอา
ยัง
เดี๋ยวให้เจ้าไปทางผมก่อน
ปูน
นี่นี่เจ้ามาเขาสวยนี่
เอา
อุ้ยงามแห้งเนาะ
โอ้ย
สะออน
เอา
สะออนหน่อไม้
ขึ้นงามแห้งครับพี่น้อง หน่อไม้ป่า พวกมาสัมผัสอีกครั้งครับพี่น้อง
<laughs> มาซ่อมมึงว่าออกบ่ผันว่าพออยู่เนาะ
เนียน เอาอยากเนี่ย
อืม ของแสบมาแล้ว
โอ้ย นอนี่อะ
หลักออกได้ยังไงนี่
ฮะเห็นบ่ อุ้ยบักไงเลยครับ
เบาได้เบา เพราะว่าน้ำมันเยอะ
บักเหงาเลย
นี่
อุ้ย
<laughs> โอ้มาหมานตัวนี้
มาแล้วมาหมานแล้วพี่น้องหมานเนี่ยละตัว
<laughs> ของแท้แท้ว่า
ไปเอาตัวพี่ต่อ
เดี๋ยว
มา นี่ครับ ดูดเลยเด้อ
หมุนเลยนะ
หมุนเลย นี่ครับ
อุ้ยต้นนั้นก็เป็นหนีอยู่ สุดยอดพุ่นพุ่นยิ่งหนึ่ง
เออ
อันนี้เห็นไหมอ่ะ
เห็น
มันบอมันจะบได้ผ่าติ่งเนาะพอคนยาวไหม
มันยาวแล้วมันบ่ได้หรอก
อืม
นี่เอาจังสีเลยครับพี่น้อง
นี่
นี่
แฮ่
เอานี่ครับนอหนึ่งครับ
โอ้ยมาละ เป็นเด็กเงาเนี่ยเนาะ
เนียน ยาวนี่ได้ได้หลาย
เออเงาได้ดี
<laughs> เนียนขันสันนี่ได้น้อยครับ
แบบนี้นี่ได้เนื้อค่ะ โอ้ยสุดจ้ะ ว้าว
นี่
นี่
งางามๆเลยครับ
อันนี้ก็บ่ค่อยเข้าปานใดเด้ มันแข็งยาก
หักเลยไม่หยัง
นะ
หักเลยเอ
น่ะ
อ โอ้ย
<laughs> โอ้ย
ต้องให้บอก
<laughs> เห็นบ่
นี่นี่เอาอันนั้นออกเนี่ย
นี่นะ
อุ่นงาน
นี่นะ
โอ้น่ะโทษเด้อพี่น้องเด้อเขายากแน่จังหน่อย
<laughs> คันว่าหน่อไม้ไฟก็เป็น
เออ
โอ้หน่อไม้ป่า
เออ
เป็นจังซี่ละ
เอา
ได้บ่
เดี๋ยวซ้ำนี้เออแทงตาเออ
เนี่ย
เอา
อุ้ยโอ้ยนี่
เอา
เกี่ยวว่าเป็นตะยาน มันนอดินคือมันนอบ่ดิน
โมโห
เสียมก็บ่ได้เอามา
มาสำรวจมันก่อนพี่น้อง มาซ่อม
โอ้ย
หลังจากสิมาเต็มที่เลย
แหลมได้นี่ โอ้
อืม
ตายเลย
เป็นจะไร
ขนาดมีแหลมได้นี่ แทงอ่ะ ไม่มีแทงเนาะ
หักหัก หักเลย
มีแทงเอออุ้ย
เออนะ โอ้ย
กลางเบาตาดิเฮ็ดจะไดนี่
โอ้ยน้ำไหลเลยครับเด้อพี่น้องเด้อ
เอ้ย
อย่าว่าลีลาเด้อ
มันบ่ได้ลีลาได้นี่แม่งซับบ่ได้เอามาอีกต่างหาก
ดึงมาหาเจ้าของอย่าง
อึบสอดแล้ว
ส่วนนี้ เออนั่น พี่น้องมึงแน่นี่งามๆนี่ครับ บ่าวสุวิทย์เอิ้นนอเหินเด้อครับนี่นอสูงๆนี่ เอิ้นบ่คือหมู่ดอก
ปะนองสีสัตว์ลงมาเนี่ยเพิ่นได้เนื้อดีดีดีเลย
แม่น ได้หลายครับนองสินอยาว
หอมกรอบ กรอบ
อู้ยเอ๊ะ
เป็นได้อันนึง
แม่นบ่ มามา
เอาตัวไหนกัน
ตัวนี้ก่อน นี่ครับ
เฮ้ สวยงาม
เอา
อุ้ย
ด้วย
เอ้ยอิหยังล่ะ
ไม่หัก
<laughs> บ่ทนแต่สะเดิดน้ำมัน
<laughs>
โอ้
เดี๋ยวก่อน
เอาเลยเด้อ
เอา ครั้งแรกเป็นจังซี่แหละ
อืม ต้นนี้ต้นอ่อนๆมันแม่นนอดิน
จักบ่ได้เสียมมา
โอ้ยต้นนี้งาม
ฮะ
โอ้สะอ่อนดิเสียงมาพอหน่อไม้ไฟหน่อไม้โอ้
เงียน
หน่อไม้ป่า
เอ้ยบ่แม่นเอาไม้ไฟ
แต่ก็สิเป็นหน่อไม้ไฟไปเรื่อยอยู่
มือออก
นี่
เอา
อุ้ย โอ้ฮักเอากระไดเนาะ
หนอเต้าครับพี่น้อง โอ้หมานละเด้เกือบได้คู่นึงเลย
<laughs>
อุ้ยมือมือออกก่อน
สวย
เอา
แต่มันไม่มันแดดเนาะ
เออมันแดดเลย มันบ่บด ยังบ่เห็นบดพอเถื่ออยู่แดด
หอนเอาโหดเอาเหลือเอา
นับมือให้แต่ห่อนครับ หากินก็ลำบาก ไปหาบ่าวเหินครับ <laughs> มักคักเลยครับนอจังสิ ให้มึง นี่ ยอนี่ยาวๆเลยครับ นอยาวๆเด้อบ่แม่นยอยาวๆนั่นเกือบหลุดระวังเด้อน้ำไหล
โอ้ยนั่นเกือบรุด มันบ่ได้เตรียมพร้อม แต่พูดก็บ่ได้มี
มาซ่อมมึงครับมาซ่อมมึง เป็นสัญญาณที่ดีว่ามีหน่อแล้วเนาะ
แม่น นอออกเลย
แม่น
ถ้าคุณไปยัง
ยัง
พี่น้องโอ้ยงามค่ะค่ะ นี่ กำลังขึ้นเลย สวยงามมาก เดี๋ยว อุ้ย อวบอันทั้งคู่ ค่ะพี่น้อง ต่างเองทายเอง คนนอกเข้ามาไม่ได้ <laughs> อืม โอ้ยนอ บ่แม่นนอหนางมาติ เสียบเขาเชื่อเลยเปิด อืม อันนี้บัดนี้ โอ้เข้าได้ไหม
โอ้ หน่อใหม่มีแต่หน่องามเลยครับมื้อนี้
เข้าได้ไหม
เอ้อ
<laughs> อหย่างของเจ้า
โอ้ กูเข้า
ผู้ใด อย่าคุกตีเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้
ต้องเคลียร์ก่อนคอยคุกเลย
เดี๋ยว โอ
เห็นไหม้
ยเดี๋ยวเอามือออก
โอ
เอาเลย
้
งามครับพี่น้อง โอ้ยคุกเข่าเต็มที่เลย
ของหนักซ้ำใดล่ะ <laughs> แล้วคุกเขาฟังเสียง
นักโลโลสิบขีดคือหมูแหละ
ฟังเสียงก่อน
เฮ้ย งามคักเลยเนาะ
อืมสุดยอด ข้างในมีบ่
ยังบ่ทันหู ถึงจะออกก้อละน้อยเขาก็ พอได้อยู่ครับ
โอ้ยมันมีอยู่จริงนะ
ก้อละนอสองนอ
แม่นบ่
ฮะ
แม่นเอาใหม่บ่เนี่ย
บ่ฮู้ เหงาแดดครับพี่น้อง สิออกแต่ในตีนน้ำครับ
แม่น หมานอยู่ได้หลายเติบอยู่นี่
นี่ ได้อยู่ครับนี่
เต็มคู่อาเนี้ย แก้มไงเขาเลย
สิไปใส่ต่อสิไปหม่องได้ต่อ
ไว้ก่อน ไว้จากบางนี้ก่อน
<laughs> ซ้อมมันก่อนพี่น้องคือสิหันหน้าไปเฮือน
ค่อยว่า ฮ้อน
ฮ้อนอีหลีครับ อู้
เขาปลาไผ่นี่อย่าหลอกก็ปลาไผ่ด้วย
เขาเอิ้นนี่หยังดินโยดินโยคือหยัง
เอลนิโยเอลนิโย
เฮ้
เอลนิโย
<laughs> คืออยากออกอะเถอะให้ฝนมันตก
หายอยู่
โอ้ตอนนี้แอวโยกหมดเลย
แต่แต่นอเทิงผาบะนี่
เออให้แต่มันได้
<laughs> อยู่สูงค่ะเอาอันปลาย
อุ้ยงามครับอย่า
อืม เหลืองอุยหุยมาเขาทั้งข่อยก็ได้ ไม่ใช่ข่อยหักเอง
เงือกหักเลย
อืม
มาเจอคนช้าเกินไปยาวมืด
มันยาว
ฮะ
เออน้องใหม่เพิ่นยาวค่ะแต่ว่า เพิ่นเขาก็ เอาส่วนนี่แหละค่ะพี่น้องนี่ส่วนบนนี่
โตขึ้นไม่กำลังแท่งต้นนอมัน
เออเพิ่นมันสิสิใส่ถุงงามไหม ส่วนบนนี่ใส่ถุงงามดิ อีกแล้วพี่น้องเบิ่ง สวยๆเลยค่ะ เดี๋ยว หาหมองคูเข้าก่อน ปัด สะอ่อนหน่อไม้เด้งามคัก
อ่อนดิ เลยนะ
สับเลย อันนี้ได้เสียมลงมาแล้วเสียมอยู่ในรถ
โอ้
ชึบ
เหมือนแห้งสับดอกมืดแห้ง
เออเออเออมันกอขาข่อย ได้ยัง เออนั่น เอามา
ได้แล้วเดี๋ยว
เอามาไป นี่ โอ้สวยงามค่ะ
งามบ่สุดยอดเลย
งามแล้วเนาะ
นะ
โอ้สวยๆอีกแล้วนี่
จากจากนอ
พี่น้อง สองนอ
สองนอ
นี่
หนาวละ
อันนี้มีสอง สองนอ เอา
ถ่ายทีละ
ถือไว้ให้จะจับ
ถ่ายยัง เดี๋ยวดิ
เอาเลยเด้อ
เอาเลย
อันใดก็จะจะเป็นอันนี้เนาะ มันคือเป็นแข็งเขียงมันบ่คือหนานั่นบ่ว่าจะได้
มันอยู่บนอ่อนนั่นเออหุ่นสูงสูงหุ่น
พี่บ่
นั่นละ เออ
มานี่ทีนี้ โอ้ตัวนี้ได้เลย เชียบ
เสียงพิตะหวาน น่ารับประทาน
มาหนอเตา
ฮะ หอเต้า
กำลังต้มแจ่วเลยนี่
หนอเหินครับบัดนี้ ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก จับขึ้นไปอีก
โอ้ย
เนี่ย เป็นไง
คัดก็อันใดล่ะ เออ
เออ
นี่
เนี่ย ตัดออก
เว้ยตัวนี้มันเน่าป่ะ แม่งกิน โอ้ยหนอเตากำลังกิน
นี่จะหนอเต่าได้นี่
งามคักเลยนะดูอ่ะ
โอ้ ยมึง
อวบอัน
เอา
สูงสองระดับเลยเถา
เฮ้ย สองระดับเลยนะ
เออเพราะว่า
วับเอา
เดี๋ยวอย่าเผาเงือบมันเงือกเลย
เฮิบแล้วซูมแล้ว
มันเงือกไม่ได้นั่น
เออ นั่นละ อืม ตัวนั้นได้ปะ
ตัวนั้นหน่อยโพดเอา พี่เอาตัวพี่
เฮ้ยโอ้ตัวนั้น ตัวทึ่งๆ
เดี๋ยวจะเอาได้
ทางไหนบ่
ก็ไม่รู้ว่าจะเอาได้ไหม แต่ก็อยากได้อยู่
นี่นี่คือจอมยุทธเด้ จอมยุทธ จอมยุทธหน่อไม้
เฮ้ย จะบอกอยากหัวอะไรต่อ
<laughs>
ต้องหาทางมุดให้ได้เด้พี่น้องก็แต่มันก็ต้องระวังนำ
ใส่เวลานะครับเอาหน่อใหม่นี่เอ้ยเอายาก หน่อไม้ป่านี่มีแต่น้ำทั้งนั้นเลย ไปหอนเหือน้ำน้ำนี่สิบ่เสียบเมื่อโตพุ่นติ
โอ้โอ้โอ้ได้แล้วนะ
ได้บ่
เธออยากเข้าไปเหน็บสิ โอ้ย
เอาคือบ่ได้ อ่ะล้นแล้วครับล้นแล้ว อึบอึบอึบ
โอ้ย
เอองาม มึงมึง หน่อไม้ป่านี่งามงามเด้อพี่น้องสีสันเขานี่ หลากหลายสีแซ่บพร้อมครับพี่น้อง
แซ่บน้ำ
มาหอดเฮือนแล้วครับให้เมืองหน่อไม้เฮา
นี่แหละ
ได้หลายบ่
ได้เติบอยู
นี่
่
พอได้กินอยู่ครับ ห่อนเอาโพด
ไปกินหลายขาไปเลย
ก็เลยมาจบอยู่เฮือนพี่ละพี่น้องโอ้ยห่อนแห้ง
อืม เดี๋ยวออกจากป่าไปเลย สิไปลง เขากับเผาหลายน้ำเนาะปลาหน่อใหม่แต่ทีนี้เผาเผาบัดนี้ฝนยังบ่ตกค่ะ
เนียน
ก็เลย ยังบ่ ท่านเห็นหน่อไม้ไฟขึ้น โอ้มันอยู่เด้อนี่บ่แม่นได้น้อยเด้อนี่ ขนาดไปจอบซื่อๆ <laughs> ไปจอบแป๊บเดียวเองนี่
เอ้อ ไม่ยังอะไรอยู่ทางหลัง
ค่ะพี่น้อง อ้าว
<laughs> เอาหมานครับนี่
งาม สวยงามค่ะ โอ้บ่แม่นตึงบ่แม่น อ่าสำหรับคลิปนี้ค่ะคลิปหาหน่อไม้คลิปแรกของปีเลยเนาะโอ้บ่แม่นดอกเนาะ
ตัวนี้หน่อไม้
ตัวนี้หน่อไม้ป่าคลิปแรกค่ะของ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 ปีนี้
ป่า
ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมด้วยพี่น้องลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ให้เบิ่งทางขาอันนี้
สวยงามครับ
เป็นยังวะ